สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีนะคะสำหรับสมาคมคนผมบางทั้งหลายนะคะวันนี้จะมาพูดถึงแชมพูอีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะคะส่วนมากก็คนมีปัญหาเรื่องผมเขาก็จะคุยกันเรื่องผมนะคะสำหรับส่วนตัวเยาก็จะมีปัญหาเรื่องผมบางนั่นเองนะคะ ผมบางแชมพูที่เคยใช้มาแล้ว2เซตนะคะซึ่งหมดไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะอันนี้ก็จะมีที่เหลืออยู่ที่บ้านนะคะก็จะมีมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แชมพู สมุนไพร ไบโอเวทนะคะ เป็นแชมพูที่เป็นสารสกัดจากดอกอัญชันนะคะ เนี่ยค่ะไบโอเวท นี่ครีมนวดนะคะครีมนวดไบโอเวทก็ มีสารสกัดอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีขิงมี อะไรเยอะแยะของเขาที่เป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ตัวที่ใช้หมดไปละ หมดไป2เซตอะค่ะ2ขวดรู้สึกว่า2ชุด ก็จะเป็นแชมพูครีมนวด2ชุดนะคะแต่ตัวเนี้ยตัวโทนิกเขาเรียกว่าตัวอะไรเซรั่มบำรุงผมหรือตัวโทนิกอันนี้หมดแล้วนะคะตัวนี้อันนี้หมดไปละ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีหมดไปแล้วที่เราใช้เองนะคะหมดไปแล้วแต่ขวดนี้คือไม่ได้ใช้นะคะยังมีอยู่ ก็คือเปิดขวดหรือยังอ๋อยังไม่ได้เปิด เนี่ยค่ะจะเป็น เนี่ยค่ะเป็นหยดแบบนี้นะคะ กลิ่นก็ออกจากกลิ่นสมุนไพรนะคะกลิ่นเขา ถ้าถามโดยส่วนตัวเราไม่ชอบกลิ่นมันออกฉุนๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เราใช้ไป2เซตนะคะสำหรับแชมพูกับครีมนวดนะคะใช้ไปแล้ว2เซต โดยประมาณ2เดือนค่ะใช้ไป2เดือน แล้วก็แต่ไอตัวเนี้ยใช้ไปหมดแค่1ขวดนะคะเพราะว่าไม่ค่อยชอบกลิ่นเขาเท่าไหร่แล้วก็เวลาใส่ไปแล้วกลิ่นเขาค่อนข้างแรงค่ะ ก็เลยใช้แต่แชมพู เหมือน กลิ่นบอกไม่ออกนะคะแต่มันฉุนนิดนึง <laughs> ฉุนๆนะคะแต่แชมพูนี่แชมพูเขาหอมนะคะแชมพูจะออกเป็นเนื้อสีครีมสีม่วงนะคะ สีม่วงเป็นครีม สระผมก็คือรู้สึก สะอาดนะคะเหมือนแชมพูทั่วไปนี่แหละค่ะสำหรับผมลดผมหลุดร่วงนะคะลดผมหลุดร่วง โดยส่วนตัวเยาใช้มา2เซตนะคะก็คือน่าจะประมาณ2เดือนนะคะผมหลุดร่วงจริงไหม ก็คือถามว่าปกติผมเยาไม่ได้ร่วงนะคะ ก็คือมันก็ใช้แชมพูตัวนี้ก็ไม่ได้ร่วงอยู่แล้วล่ะค่ะก็คือปกติครีมนวดตัวนี้ก็ทำให้ผมนุ่มนะคะ ก็สำหรับคนผมบางก็คือใช้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะจากธรรมชาติ ก็คือตัวนี้เป็นสมุนไพรของจังหวัดน่านด้วยนะคะก็บอกเป็นสมุนไพรของจังหวัดน่านผลิตที่จังหวัดน่านนะคะเพจหลักเขาอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะและเยาเองก็เป็นคนน่านด้วยนะคะ นี่ก็ลองใช้ดูก็ แต่ถ้าพูดถึงตัวนี้เขาบอกว่าผมจะขึ้น ของเยาใช้ เนี่ยค่ะ2 เดือน ตัวเองใช้นะคะไม่ได้โจมตีผลิตภัณฑ์นะคะเยาใช้เองไม่ขึ้นนะคะของเยายังไม่มีการงอกใหม่ของเส้นผมสำหรับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้2 เดือนนะคะ ก็จะถอดใจสำหรับคนที่ลองมาทุกยี่ห้อนะคะลองมาทุก ผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าผมงอกใหม่ภายใน2 เดือน3 เดือน2 สัปดาห์ก็มีนะคะบางคนบางแบรนด์นะคะที่เขาพูดกัน แต่สำหรับตัวเยาที่ลองมามากมายหลายยี่ห้อแล้วก็ยังไม่เป็นผลลัพธ์ก็คือยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะผมสั้นก็เลยตัดซะเลยตัดผมสั้นลดการหลุดร่วงได้จริงนะคะแล้วก็เราไม่ทำสีผมนะคะตัวเยาเองปกติเมื่อก่อนทำสีผมก็หยุดทำสีผมน่าจะประมาณกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา6 เดือนได้แล้วค่ะ หยุดทำสีผมน่าจะประมาณ6 เดือนแล้วนะคะแล้วก็ไม่หนีบผมนะคะไม่ใช้ความร้อนหนีบผมเมื่อก่อนผมยาวก็คือจะหนีบนะคะเพราะหัวจะฟูๆผมจะเป็นผมหยักโศกแล้วก็ฟูนะคะแต่ผมเส้นเล็กนะคะเส้นเล็กแล้วก็หยักโศกด้วยนะคะดูแลค่อนข้างยาก แชมพูที่เราใช้ส่วนมากก็จะเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะคะที่จะมาทดลอง นะคะสำหรับวันนี้ไบโอเวทก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าที่เราใช้ไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่ผมไม่ได้บางมากหรือไม่ได้ร่วงมากนะคะก็เป็นสมุนไพรตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ใช้ได้แต่ว่า ตัวนี้ค่ะราคาเขาไม่ค่อยแพงนะคะเนี่ยเซตหนึ่งก็จะประมาณน่าจะไม่เกินไม่300 400 500เซตเขาประมาณนี้ค่ะไม่ได้ราคาไม่ได้สูงมากนะคะไม่ได้สูงเหมือนบางแบรนด์ที่โอ้โห 2-3 พันเลยนะคะแต่ที่เราใช้ 2-3 พันมันก็ไม่ได้ผลนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาก็คือลองไปใช้ดูนะคะ ใช้แล้วผลเป็นยังไงก็คือมาเล่ามาแชร์ให้เราฟังได้นะคะมาพูดคุยกันได้ สำหรับไบโอเวทนะคะถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถาม เป็นคอมเมนต์ได้เลยนะคะจะมาตอบให้นะคะสำหรับ ในส่วนของแชมพูไบโอเวทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือมาแชร์เรื่องแชมพูนะคะแล้วคลิปต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ